ต้อนรับเข้าสู่ข่าวมีคมนะคะ ประจำวันศุกร์ค่ะ 14 มกราคม 2565 นะคะ อยู่กับดิฉันรุ่งนภาสุหงษาค่ะ
สันติสุขมรงศรีครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีพี่น้องประชาชนคนไทยหลายจังหวัดนะครับได้ร่วมใจกันนัดหมายกันเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มารวมตัวกันทำกิจกรรมนะครับเป็นปรากฏการณ์อย่างที่จันทบุรีซึ่งได้เคยแจ้งข่าวมาที่ทางรายการข่าวมีคมเรา
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ทำกิจกรรมตามที่นัดหมายกัน
ทุกวันที่ 13 นะคะ
นะฮะ เขานัดหมายกันว่าจะทำกิจกรรมทุกวันที่13ของทุกเดือน
ค่ะ
นะครับถ้าลองไปดูภาพบรรยากาศนะฮะที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็จะเป็นการรวมตัวกัน เพื่อมาร่วมใจ จุดเทียนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ
ค่ะ
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ก็คือวันที่13 ตุลานะฮะแต่ว่ากลุ่มพี่น้องประชาชนเนี่ยเขานัดกัน
ค่ะ
13 ของทุกเดือน
ของทุกเดือน
ไปจนถึง 13 ตุลาเลย
อืมค่ะ
นะฮะ เนี่ยอันนี้เป็นบรรยากาศเมื่อคืนนะครับ
ค่ะ
ที่จังหวัดจันทบุรีฮะ
แล้วก็ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ
ครับ นี่เป็นบรรยากาศนะฮะที่ร่วมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นี่ครับ มารวมตัวกันแล้วก็ได้พูดคุยพบปะพูดคุยกันแล้วก็มีมาตรการป้องกันโควิดนะฮะ
เว้นระยะห่างกันนะ มีทั้งคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายก็มาหรือ
เนี่ย รวมตัวกันง่ายๆไม่มีพิธีรีตองอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้เป็นบรรยากาศที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ค่ะ
ใน Facebook ของคุณทิติวัฒน์ ก็ได้มีการนำเสนอกิจกรรมนี้นะฮะที่จังหวัดยะลาทีนี้ ที่ยะลาก็มีการรวมตัวกัน เนี่ยทุกวันที่
ค่ะ
13 ของทุกเดือนนะครับอันนี้ที่จังหวัดยะลาเพราะคิดถึงเราจึงทำ
อืม
ก้าวสืบต่อคิดถึงพ่อเหลือเกินเราจะทำตามคำพ่อสอน
ค่ะ
นี่ที่จังหวัดยะลาส่วนที่จังหวัดเพชรบุรีครับคุณทิติวัฒน์ก็ได้มีการอัปเดตนะฮะเนี่ยรวมตัวกันง่ายๆครับ
ค่ะ
อันนี้พี่น้องที่เพชรบุรีนะครับน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับแล้วก็จุดเทียนทุกวันที่ 13 ของแต่ละเดือนฮะ
ค่ะ
นี่ข้อมูลจาก Facebook คุณทิติวัฒน์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็มีภาพบรรยากาศที่วัดบวรนิเวศครับ
อืม
เพราะคิดถึงเราจึงทำ ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีน้อมรำลึก ถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 ในทุกๆวันที่ 13 ของแต่ละเดือนนะครับ และที่นี่เข้าไปที่วัดบวร
วัดบวรนิเวศด้วย
เป็นหนึ่งในสองวัด ซึ่งเป็นที่บรรจุ พระบรม ราชสรีรางคารของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับแล้วพระองค์ท่านก็ทรงผนวดที่วัดนี้ด้วย
ค่ะ
อันนี้ข้อมูลคุณธิติวัฒน์นะฮะ
ค่ะก็เลยเลือกมาทำกิจกรรมที่วัดบวรนิเวศนะคะ
รวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะฮะ
อันนี้ภาพบรรยากาศของเมื่อคืนนี้เลย
นี่ที่บริเวณหน้าวัดบวรนิเวศเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นแค่ตัวอย่างบางส่วนนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ กลุ่ม อดีตคนเสื้อแดง
ค่ะ
คุณอานนท์แสนน่านเมื่อวานนี้ก็ทำกิจกรรมนะครับ
ทำกิจกรรมนะคะมีในหลากหลายจังหวัดเลยนะคะสำหรับประธานหมู่บ้านเสื้อแดงในแต่ละจังหวัดเขาก็ได้รับมอบหมายทำกิจกรรมกันไปเริ่มต้นกันที่ตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะคะคุณอานนท์แสนน่านผู้เริ่มก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็มีนักการเมืองท้องถิ่นหลายๆคนได้ร่วมกันจุดเทียนชัยน้อมรำลึก
ครับ มีหลายที่นะฮะ
ค่ะ
ที่กันทรวิชัยสารคาม
ค่ะมีจังหวัด
ที่อำเภอ
ร้องกวางจังหวัดแพร่ค่ะแล้วก็มีที่นครศรีธรรมราชด้วยนะคะอยู่ที่อำเภอท่าศาลานะคะแล้วก็มีที่จังหวัดอุดรธานีบ้านผือนะแล้วก็มีที่พะเยานะคะอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยากันเขาก็ทำกิจกรรมกัน
ร้องกวางจังหวัดแพร่ แล้วที่ไหนอีกบ้างฮะ ครับ
ประชาชนในหมู่บ้านเขาก็ร่วมสวมใส่เสื้อสีเหลืองนะคะน้อมรำลึกจุดเทียนชัยกันนะคะแล้วก็น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านนั้นมาปฏิบัตินะคะ
ครับ ที่กรุงเทพก็มีที่แจ้งวัฒนะนะฮะ
ค่ะ
สำนักงานเครือข่ายสหภาพแรงงานธนาคารและสถาบันการเงินนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นกิจกรรมภาพรวมนะฮะ ที่ภาคประชาชนเนี่ยดำเนินการกันเมื่อวานนี้
ค่ะ
เนี่ยหลากหลายที่นะครับ มาทุกภาคนะมีอยู่ทุกภาคภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ก็มีที่เราเห็นบรรยากาศนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันในโลกออนไลน์ใน Neo Fighter เมื่อวานนี้ ได้มีการแชร์โพสต์มาจากคุณอนุตรานะฮะ เป็นเรื่องราวของการโพสต์ คือเขาไป